สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนไทยเข้มแข็งนะคะ รายการที่จะนำเสนอข้อมูลของผู้ประกอบการดีๆ และเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเพชรรุ่งประเสริฐกุลผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าแม่และเด็ก ในนามว่า Honey Crab มาร่วมพูดคุยกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณรุ่งขา แหมสินค้าพวกนี้พิธีกรไม่ค่อยถนัด นะคะ แม่และเด็ก แสดงว่าคุณรุ่งมีลูก
ใช่ค่ะ
อ่ามีกี่คนแล้วคะ
สองคนค่ะ
สองคนถนัดเลยแน่นอน
ใช่ค่ะ
งานนี้อ่ะเมื่อก่อนทำอะไรมาคะเปิดธุรกิจนี่ก่อนก่อนเปิดธุรกิจนี่มาทำอะไรอยู่
เอ่อทำงานออฟฟิศค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เกี่ยวกับเอ่อขายเครื่องมือแพทย์ซึ่งซึ่งเอ่อซึ่งไม่ตรงงานกันเลยค่ะ
อื
คือคือตั้งแต่ลูกคนแรกอะนะคะเอ่อเมื่อเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะนะคะ
ม ค่ะ
คือคือตอนนั้นยังทำเอ่อทำงานเกี่ยวกับออฟฟิศอยู่ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะทำเอ่อทำงานเป็นอาชีพเลย
อืม อืม
ทีนี้ว่าพอพอมีลูกคนที่สองจริงๆแล้วคือคือเราตัดเย็บมาเนี่ยไอตัวกางเกงผ้าอ้อมซักได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มาตั้งแต่ลูกลูกคนแรก ทีนี้ว่าเอ่อ
อืม
เอ่อเราก็เย็บให้เพื่อนบ้านบ้างใส่
อืม
ใส่บ้างอะไรเงี้ยบางทีเขาก็บอกว่าอยากอยากจะได้บ้าง
อืม
ก็จะเย็บบ้างขายบ้างก็คือเล็กน้อยในในกลุ่มกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม คือหลักคือทำงานประจำ
ใช่แต่พอพอมีลูกคนที่สองแล้วก็ตอนตอนนั้นเริ่มเหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแล้วบริษัทเหมือนกับว่าเริ่มเริ่มจะไปไม่ไหว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเหมือนว่าเอ่อก็ต้องเอ่อตกงานในในช่วงนั้นน่ะนะคะบริษัทถูกเทคโอเวอร์ไปซึ่งซึ่งเราเราเดินทางไปกับเขาไม่ไหวเราเองเราต้องเลี้ยงลูกลูกคนที่สองทีนี้ว่าเราก็เลยมองหาอาชีพของเราละ
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
ว่าจะต้องทำอะไรดีในในขณะนั้น
อืม อืม
ที่ที่รู้ว่ากำลังจะตกงานนี่คือตอนนั้นยังตั้งท้องลูกคนที่สองอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
ก็เริ่มเริ่มมองแล้วแต่พอดีว่า
อืม
ตอนที่เขาคลอดแล้วนะคะ
อืม
ก็เลยเอาเอากางเกงผ้าอ้อมของของพี่เขาอะนะคะมาใส่แล้วก็เอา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 มาใส่แล้วลูก
อืม อืม
คือคือว่าใช้แทนผ้าอ้อมเนี่ยรู้สึกว่ามันก็สะดวกอยู่แล้วแหละแล้วมีคนมาเยี่ยมมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเอ๊ะนั่นมันคืออะไรเราอยากให้ลูกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็คือว่าก็เออ
จึงเกิดไอเดียขึ้นมาอืม
ก็ทำใช่เกิดไอเดียขึ้นมาแล้วก็อ่าแล้วก็เริ่มเริ่มทำทำขายโดยโดยที่ตอนแรกเนี่ยเป็นคนที่ขายไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ อืม
ไม่ใช่เป็นเซลล์มาก่อนไม่ได้เป็นอ่า
อืม
คนขายที่เก่งๆมาก่อน
อืม
ก็อ่า เริ่มเริ่มขายในในอินเทอร์เน็ตโพสต์ในเว็บฟรีต่างๆ
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
โพสต์ไว้ว่า ตัวกางเกงผ้าอ้อมเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดีกว่าผ้าอ้อมยังไง
ค่ะ
ค่อนข้างค่อนข้างจะอธิบาย
อืม
ยุ่งยากมากเหมือนกัน
อืม อืม
ตอนแรกก็กังวลอยู่ว่า จะมีคนเข้าใจหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เมื่อเจ็ดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วพอพอเราขึ้นขาย ก็มีคนแบบว่าสนใจโทรมาสอบถามว่ามันเป็นยังไงใช้ได้
อืม อืม
เป็นแบบไหนซึมซับน้ำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทีนี้ก็เลย ทำ
ออกมาเป็นรูปแบบ
ออกมาเป็นรูปแบบ
ว่าธุรกิจละคราวนี้อืม
เป็นธุรกิจละเริ่มละเพราะว่าในรายได้แต่ละเดือนอะไรเงี้ยมันก็พอที่จะ ทดแทนเงินเดือนที่ที่ที่เราหายไปได้
อื
ก็เลยทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ม ค่ะ
หลังจากตัวกางเกงผ้าอ้อมแล้ว
อืม
ก็ยังมี ที่จับขวดนม
อืม ก็เริ่มเริ่มเป็นสินค้าตัวอื่นๆต่อเนื่องออกมา
ค่ะ เป็นสินค้าตัวอื่นต่อเนื่องออกมา
อ๋อ ค่ะเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
กลับกลับไปตอนเริ่มตัวกางเกงผ้าอ้อมก่อน ตอนแรก
ค่ะ
ทำงานประจำ
ใช่
มีน้องคนแรกผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงมีน้องคนแรกปุ๊บ เราก็ซื้อของใช้ของเด็กๆปกติ
ปกติค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วแล้วอยู่ดีไปคิดเองได้ยังไงว่าจะทำตัวนี้
เอ่อ คือมันเริ่มมาจากการผูกผ้าอ้อมให้ลูกค่ะ
ค่ะว่า
ผูกผ้าอ้อมให้ลูกเนี่ยเวลาที่เราผูกผ้าอ้อมเนี่ยมันจะเป็นปม
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เวลาที่ที่เราอุ้มเข้าพาดบ่าเนี่ยตอนที่สะดือเขายังไม่หลุดนะคะ
ค่ะ อืม
จะทำให้ไอตัวปมเนี่ยมันไปติดที่สะดือน้องทำให้ไม่รู้ว่าจะทำให้น้องแบบว่าเจ็บปวดด้วยหรือเปล่า
อื ม อืม
แล้วเขาก็งอแงด้วยแล้วพอพอเอ่อ เอ่อพอแล้วว่ามันมันรู้สึกจะไม่สะดวกเลยไอการผูกผ้าอ้อม
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งน้องโตขึ้นนะคะไอผ้าอ้อมที่เราใช้เนี่ยมันจะเริ่มเล็กลงละพอน้องโตขึ้นื
อืม อ ม
ค่ะเราก็เลย ใช้วิธีการเอาผ้าอ้อมตัวเดิมนะคะ
อืม
ผูกให้น้องเริ่มผูกไม่ได้ละก็ต้องใช้
ติดพุงน้องอืมค่ะ
เข็มกลัดใช่ใช้เข็มกลัด
ค่ะ
เป็นตัวกลัด ทีนี้ว่าพอพอใช้เข็มกลัดปุ๊บเนี่ย
อืม
บางทีบางทีมันก็จะโดนมือเราบ้างเพราะเราต้องเอามือไปลองกลัวจะโดนพุงน้อง
อืมกลัวจะโดนน้องอืม
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ว่าก็เลยว่ารู้สึกมันไม่ไม่สะดวกเลยจะทำยังไงดี
อืมอืม
ทีนี้ว่าเป็นคนที่ชอบตัดเย็บผ้า
อ๋อ มีพื้นฐานด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ มีพื้นฐานด้านนี้ก็เลยไปหาในท้องตลาดดูว่ามันมีอะไรที่จะทดแทนได้
ค่ะ ทดแทนผ้าอ้อม
ทดแทนไอตัวเข็มกลัดที่เราติดค่ะ
เข็มกลัดอ๋อ
ก็ก็ก็มาเห็นไอตัวเมจิกเทปที่มันแควกแควกอะค่ะ
ค่ะ อ่า
ติดติดเป็นเป็น แทนแทนไอตัวเข็มกลัดซึ่งมันขยับได้อะไรได้ก็เออน่าจะดี
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ก็เลยเป็นตัวนี้แทน
ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นตัวกางเกงผ้าอ้อมเพราะว่ามันพอน้องโตขึ้นมาก็ยังก็ยังใช้ได้จนจนถึงตอนที่เราทำอ่ะจนถึงน้องขวบหนึ่งในตัวเดียวกันเพราะมันกระเถิบเอวออกมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อก็เริ่มเริ่มตัดเย็บเองเหรอคะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะตัดเย็บเองค่ะ
อ่า
เพราะว่าอ่าชอบชอบงานตัดเย็บอยู่แล้วเป็นคนที่ชอบ
อืมอืม
เรื่องเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปซื้อตัวเมจิกเทปนี่แหละ ที่มันเราเรียกกันแควกแควกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มาตัดเย็บเข้ารูปเข้าทรงเอง
ค่ะ
แล้วตอนแหม ตัดเย็บเสร็จแล้วคุณแม่ใส่ให้คุณลูกเป็นไง รู้สึกยังไง
เอ่อ ตอนแรกๆมันอาจจะหลวมบ้างอะไรบ้างก็ขยับกันอยู่หลายหลายจังหวะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อมีแก้ไข
มีแก้ไขค่ะแล้วก็พอเราเราทำแก้ไขได้ได้ดีแล้ว
อื ม ค่ะ
ค่ะเราก็เลยเหมือนกับว่าทำฝากเพื่อน
อ
ค่ะทำฝากเพื่อนเพื่อนก็บอกเออก็ดี
ืม อืม
เอ่อถ้าเกิดว่ายิ่งเด็กโตขึ้นจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราเราก็เลยเพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนั้นใช้
ค่ะ
ตอนนั้นที่ที่ทำนี่ก็ไม่ได้คิดหรอกใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นธุรกิจได้
ค่ะ
อืม ก็คือทำให้ลูกเราใส่นั่นแหละ
ให้ลูกเราใส่แล้วก็เพื่อความสะดวก
อ่า ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราเองเราต้องเลี้ยงลูกด้วย
อืม
ค่ะแล้วก็เรายังต้องทำงานด้วยดังนั้นเราต้องหาอะไรที่มันสะดวก
อืม
แล้วก็เราเราฝากให้คุณแม่เลี้ยงให้ตอนในตอนกลางวันน่ะนะคะพอเย็นมาเราก็ต้องดูแลลูก
อืม อ๋อ กลับมาดูอืม
เราก็ต้องเอ่อเหมือนกับว่าหาอะไรที่มันสะดวก
ค่ะ
ให้กับคุณแม่เพื่อที่เขาจะดูแลลูกให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมคือ
เราเป็นคนชอบคิดประดิษฐ์อะไรที่มันแปลกๆอยู่แล้วด้วยค่ะ
อยู่แล้วอืมนะคะอ๋องั้นแสดงว่า
ค่ะ
ตอนตอนตอนที่เกิดไอเดียเนี่ยว่าจะตัดเย็บเนี่ย คุณพ่อคุณสามีว่าไง
เขาเอ่อ
ปรึกษาคุณสามีไหม
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะชอบเย็บกระเป๋าเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
และคิดอะไรที่อ่าจะมาอ่าเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยก็คือทำอยู่แล้วปกติค่ะ
อืมอืม
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เราทำเป็นอาชีพ
อื
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าเราตอนอ่าตอนลูกคนแรกนี่ก็คือยังยังทำงานออฟฟิศอยู่เพราะไม่ได้คิดอะไร
มค่ะ อืม อืมก็ไม่ได้ปรึกษาเลย
ค่ะ ไม่ค่ะ
ก็ เย็บปักเอาเองทำเองปักอะแดป
ค่ะทำเอง
ให้ลูกเองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่มันใส่ได้นี่ สามีเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาเขาเอ่อเขาก็เป็นคนเฉยๆเขาก็แค่เหมือนกับว่าอืมก็ดีเนาะ good idea อะไรเงี้ย
อืม อื ม อืมมีมีชมนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออดีใจไหมดีใจไหมอืม
<laughs> ดีใจค่ะ
อ่ะหลังจากนั้นออกมาหนึ่งตัว คุณลูกใส่อยู่ น้องใส่อยู่
ค่ะ
ใครเพื่อนใครมาเห็นเพื่อนฝูง
ค่ะ เพื่อนฝูงค่ะ
อืม
บางทีก็คนใกล้ๆบ้านบางทีเราเอาเอาเอาผ้าอ้อมไปตากหนีบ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 ไว้เขาเขาก็เหมือนว่าสงสัยบ้านนี้เขาทำไมเขาไม่ค่อยมีผ้าอ้อมเพราะมีลูกเล็กแต่ทำไมมันมีอะไรเป็นแผ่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 น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ
<laughs> เขาก็สงสัยก็ก็มาถามเขาก็มีลูกเล็กก็ก็เออพอพอเขาอยากได้บางทีเราก็ทำฝากเขาเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
บางทีเขาอยากได้เยอะๆมากกว่าฝากเขาก็ซื้อสั่งซื้อกับเราเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็เย็บให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เกิดเกิดจากการที่ว่าเพื่อนฝูงมาดูแล้วก็ไปแอบชำเลืองมอง เอ๊ะ ไม่เห็นตากผ้าอ้อมเลยอ่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็เลยเกิดความสงสัย เยอะมากจำนวนตรงนั้นที่ทำแจกทำอะไรให้ไป
ค่ะ เอ่อไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำเป็นอาชีพในในช่วงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเหมือนว่าทำแค่เอ่อให้เพื่อนทีละโหลสองโหล
อ่า
ค่ะเย็บแค่วันเดียวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือทำงานประจำไปอะใครอยากได้อะอย่ามาขออาฉันให้เอาไปใช้ด
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ู ใช่ไหมคะ อืม แล้วพอเกาะตอนเกิด <coughs> เกิด การเปลี่ยนแปลงเรื่องการทำงาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ตอนนั้นก็แหม ลูกก็มีคนที่สอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เกิดอาการว่าจะต้องหาอะไรที่มัน สะดวกละแล้วหาอะไรที่มันเป็นรายได้ละ
ค่ะ
มาปิ๊งไอเดียอย่างที่เล่าไป
ใช่
อืม
ก็ก็เอ่อเหมือนเหมือนอย่างว่าค่ะพอพอเราใช้สะดวกเพื่อนชอบ
อืม อืม
ค่ะเอ่อเราก็เหมือนว่าอยากจะแบ่งแบ่งปัน
อืม
แบ่งปันให้คนอื่นรอบข้างแล้วก็คนอื่นที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
ทำยังไงเขาจะได้ใช้ได้
อืม
คือคือปกติที่ทำงานที่ออฟฟิศอยู่แล้วเนี่ยเราเราก็ทำเกี่ยวกับเลขานุการแล้วก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เหมือนว่าแอบแอบเจ้านายนิดนึงค่ะ
แอบได้
<laughs> ฝากฝากฝากไว้เขาก็โทรมาสอบถามอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
คือผลตอบกลับนี่ค่อนข้างน่าพอใจเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
ค่ะว่าเราก็เลยเริ่มเหมือนกับว่าผลิตมาเรื่อยเหมือนกับว่าตอนแรกก็เย็บเองไม่ไหวใช้กรรไกรตัดทีละตัวละตัว
อืม อืม อืม
ตอนหลังก็เหมือนกับว่ามีเครื่องเล็กๆเอาไว้ตัดได้ทีละประมาณร้อยกว่าตัวบ้างอะไรบ้างทีนี้เริ่มเยอะละ
อืม อืมโอ้เครื่องร้อยกว่าตัวนี่ก็ไม่เล็กนะคะอืม
ค่ะ ทีนี้ว่าเย็บเองไม่ไหวละ
อืม
ค่ะก็ก็ก็เลยจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านของตัวเอง
ค่ะ
หมายถึงว่าเราเองเราก็ตกงาน
อืม
คนอื่นคนอื่นที่เขาตกงานที่เย็บผ้าเป็นก็มี
อืมอืม
เราก็เลยเหมือนกับว่าเอาให้แม่บ้านว่าเราอย่างนี้ไหมเพราะว่า แม่บ้านโดยส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะมีลูก
อืม
แล้วเวลาที่เขามีลูกเขาอยากจะเลี้ยงลูกเองเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ที่บ้านไปทำงานไม่ได้
อืม อืม
เหมือนเหมือนว่าเขาเขาเขาจะเสียโอกาส ในเรื่องนี้เขาก็อยู่บ้านว่างๆแต่เขามีฝีมือ
อืม อืม อืม
เราก็จะเอาตัวเนี้ยที่เราตัดไปให้เขาเย็บ
ค่ะ
ค่ะก็จะเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเพราะว่า
อื ม
ในการทำธุรกิจในในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมันเหมือน worldwide อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ก็ลูกค้าก็จะบอกต่อๆกันมาต่อๆกันมาเพื่อที่จะมามาซื้อไอ้ตัวกางเกงผ้าอ้อมเนี้ย
อืมอื ม อืม
ทีนี้ว่าพอพอเราขายไปได้ในระดับหนึ่งละ
อืม
มันเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายในการ ในการตัดเย็บเนี่ยมันเริ่มเพิ่มมากขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็ลูกคนโตก็เริ่มเข้าโรงเรียนละ
อืม
เหมือนกับว่ารายได้ของสามีก็เริ่มเหมือนกับว่าจะไม่พอใช้ละ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไหนๆเราก็จะมาทำเป็นธุรกิจละ
อืม
ก็เลยต้องหาสินค้าอื่นที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
โดยโดยคิดเพิ่มขึ้นมาในขณะนั้นลูกลูกก็ยังประมาณสามเดือนสี่เดือนอยู่อะค่ะ
อืมหมายถึงคนที่สอง
ใช่เหมือนคนที่สอง
อืม ค่ะ
ค่ะก็ก็เลยมา หลังจากกางเกงผ้าอ้อมแล้วก็มาเป็นตัวอื่นก็คือเป็นที่จับขวดนมเพราะในช่วงนั้นลูกจะเริ่มเริ่มจับได้บ้างไม่ได้บ้างจะหลุดบ้างไม่หลุดบ้างออกจากมือบางทีเขาก็ดูดลมเข้าไปทำให้ท้องอืด
อืม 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 ค่ะ
ค่ะก็เลยจะทำยังไงได้เราเองเรา เราเองเราจะต้องรับโทรศัพท์ลูกค้า
อืม
เราเองเราจะต้องซักผ้าให้ลูกเพราะเราอยู่บ้าน
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องล้างขวดนมต้องพับผ้าให้ลูก
อืม
อ่า มันก็เริ่มจะไม่สะดวกแล้วว่า
อืม
เราทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วย
อืม
ก็เลยต้องทำยังไงดีให้ไอ้ขวดนมเนี่ยมันอยู่กับปากลูกเพราะว่าวิธีการป้อนนมลูกเนี่ยเราคุณแม่จะต้องนั่งอุ้มแล้วก็ป้อนน้องเนี่ย
ค่ะ อืม
ประมาณใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีซึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบ
อืม
นาทีเรายังพับผ้าได้เป็นกอง
อืม
เรายังล้างขวดนมได้จนไปอุ่นไปนึ่งเรียบร้อย
อืมอืมอืม
ค่ะก็เลยจะใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์
ค่ะ
ก็เลยมาคิดปิ๊งไอเดียเป็นที่จับขวดนมแทนมือแม่ก็คือวางไว้ให้เขาดูดแต่แค่เราคอยมองเขานิดนึงว่า
อืม อืม
เขาทานหมดหรือยังคอยหยิบออกให้เขาแล้วเขาก็จะหลับไปเราก็ทำงานอย่างอื่นได้คิดงานอื่นๆได้อีก
อืม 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 อืม
ค่ะ
นี่แสดงว่าไอเดียเกิดจากลูกเลยนะ
เกิดจากลูกเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
เราให้กำเนิดเขาเขาก็ให้กำเนิดกับอาชีพเรา
อืม ไอเดียเราเออใช่ไหมเป็นธุรกิจได้ขนาดนี้ทีเดียวอืมโอเคตอนแรกสินค้าตัวแรกที่ออกมาคือตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ้าอ้อม
กางเกงผ้าอ้อมซักได
กางเกงผ้าอ้อมซักซักได้
้ ค่ะ
แหม ตอนนั้นขายได้กี่ร้อยตัว
เอ่อช่วงแรกๆเลยมันมันมันค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
ตอนแรกๆก็ประมาณร้อยกว่าตัว
ค่ะ
ค่ะก็เริ่มมาเป็นสองสามร้อยกลายมาเป็นพันชิ้นค่ะ
อืม อืม
ก็เริ่มมาเรื่อยๆแต่ทีนี้ว่าเอ่อเราเราก็อยากจะพัฒนาให้มันเพิ่มมากขึ้นเราก็ต้องมีสินค้าอื่นๆ
อืม อืม อ
เข้ามาแจมด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเรามันเริ่มเป็นอาชีพ
ืม อืม ค่ะอ่ะเริ่มเป็นอาชีพเห็นละตอนนั้นตั้งเรื่องของยี่ห้อหรือยังว่าชื่อ
ค่ะ
Honey Crab
เอ่อยังค่ะ
อืม
มามามาตั้งเป็น Honey Crab หลังจากที่ขายได้เหมือนกับว่าเริ่มเริ่มจะเอ่อ เข้าในตลาดได้แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยมาเริ่มตั้งชื่อเป็น Honey Crab
อ่า
ค่ะ
ตั้งมาเพราะอะไรคะชื่อนี้
อ๋อ จริงจริงๆแล้วความหมายมันไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรมากแต่ทีนี้ว่า
อ่า
<laughs> การที่ไปจดจดเครื่องหมายการค้าเนี่ยนะคะชื่อมันจะต้องไม่ซ้ำใคร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เราก็ต้องวาดภาพให้เขาแล้วแล้วเราเราเป็นคนที่วาดภาพไม่เก่ง
อืม อืม
ค่ะก็เลยให้ให้เพื่อนวาดภาพให้ก็เป็นรูปปูเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็น <laughs> ใช่
เพื่อนว่าเขาเป็นโรคโป
ค่ะก็เลยก็เลยกลายเป็นอ่าฮันนี่แครบ
อืม